อ๋อ ก็เหมือนว่าฉากกระโดดน้ำทางค่ายครับ เขาจะต้องส่งเบสไปเรียนกระโดดน้ำไปเรียนกับทีมชาติเลย ตอนขึ้นไปเหมือนว่าตอนเบสไปเรียนเขาจะบอกว่าให้เบสมองขึ้นไปข้างบน มองห้ามมองน้ำเด็ดขาด เพราะว่าถ้ามองน้ำเบสก็กลัว เพราะเพราะเบสเป็นคนกลัวความสูงด้วยครับ วิววิวนะ เพราะมองไปมันก็ไม่มีใครเลยอ่ะ เวลาการถ่ายทำตอนช่วงช่วงเช้าก็จะสนุก แต่ตอนกลางคืนนี่โอ้โหบรรยากาศมันแบบมืดไปหมดแล้วแบบมีแต่คนทีมงานแค่นั้นเองแล้วก็แบบโล่งมืดไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยฉากนั้นมันก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะก็น่ากลัวนะเพราะว่าฉากนั้นเป็นฉากที่หลอนนะผมว่า คนดูจะต้องรู้สึกว่าแบบมันหลอนแน่ๆฉากนั้น